จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ป้าพิรมทองรุง
มาจากที่ไหนคะ
นครศรีธรรมราช
วันนี้นำสินค้าอะไรมาแสดงคะ
อ๋อมีหลายอย่างลูกมีผลิตภัณฑ์หลายอย่าง แต่ป้ามาขายในวันนี้ราคาถูกมาก ขายที่เซียราคาแพงกว่านี่แต่ว่านี่ที่มาขายที่นี่คืออันโอท็อปไม่ต้องเสียค่าเช่า เราขายพอได้ก็ซื้อได้ ราคาแตกต่างกันมาก ที่เซียแบบลูกอย่างนี้นะ ที่เซีย 450 แต่มาที่นี่ขาย 300
เป็นชื่อสินค้าว่าอะไรนะคะ
ผลิตภัณฑ์กระจูด วัตถุดิบอยู่ในหมู่บ้านเลยเยอะแยะเลย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ